สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ มีโอกาสนะครับ เข้าใน ตัวเมืองขอนแก่นนะครับตอนนี้ผมมุ่งหน้านะครับผมมาจาก ท่าพระนะครับถนนมิตรภาพนะครับ มุ่งหน้าเข้า ตัว เมืองขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ทุ่ม สิบนาทีนะครับ ฝั่งซ้ายมือของผมนะครับก็จะเป็นบขสสาม นะครับบขสสามนะครับ จริงแล้วมันจะเลี้ยวซ้ายได้แต่นี่คือถนนมันชำรุดนะครับเขากำลังทำถนนอยู่นะครับ ผมก็ จะพาเพื่อนๆนะครับ มุ่งหน้านะครับเข้าในตัวเมืองนะครับ จริงผมมีธุระ ออกทางเลี่ยงเมืองนะครับแต่วันนี้นะครับ เวลาเหลือนะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เข้านะครับตัวเมืองขอนแก่นนะครับ ผ่านมาแล้วหนึ่งไฟแดงนะครับตัวนี้ไฟแดงที่สองนะครับ จะพานับไฟแดงดูนะครับว่าขอนแก่นมีกี่ไฟแดงนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆนะครับ ก็ช่วยกันนับ ด้วยนะครับแล้วก็ ฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าขอนแก่นของเรามีกี่ไฟแดงนะครับเผื่อเพื่อนๆ คนไหนนะครับอยากจะเข้านะครับเส้นนี้มันมุ่งหน้าไป อุดรได้หนองคายได้นะครับก็คือถ้าถ้าเราไม่ออกบายพาสนะครับ ก็คือเราวิ่งตรงเข้ามาเลยนะครับ ตรงเข้ามาเลยนะครับ มันจะผ่าน น่าจะ แถวโรงพยาบาลไหมโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ แล้วก็หน้า แล้วก็ผ่าน มหาวิทยาลัยนะครับขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะครับว่า มีกี่ไฟแดงไฟแดงแรกเมื่อกี้นะครับวันนี้ไฟแดงที่สองนะครับ ไฟแดงที่สอง บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับของ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นโลตัสนะครับ ตอนนี้เนาะ ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเหมือนกันนะครับซ้ายมือนะครับเป็นโลตัสนะครับ โอ้ใหญ่มาก รู้สึกว่า ใหญ่นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับอย่าลืมนับ ไฟแดงช่วยผมนะครับ ว่า หลุด เข้ามาในอำเภอเมือง ในจังหวัดขอนแก่นนะครับ เราจะมาเจอกี่ไฟแดงครับถึงจะหลุดออกไปทางมิตรภาพของอุดรได้นะครับ ไฟแดงที่สองผ่านไปแล้วนะครับ ข้างหน้าของพวกเรานี่ ตรงนี้เป็นเอ่ออะไรเนี่ย อะไรวะ ประตูน้ำหรือเปล่านะครับประตูน้ำขอนแก่นหรือเปล่านะครับเมื่อกี้นี้ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะครับ อ่านะครับเราจะมาเจอไฟแดงที่สามนะครับ ไฟแดงที่สามนะครับของเราตรงไปอย่างเดียวนะครับผมผมจะตรงไปอย่างเดียวนะครับ คือผมจะ ไปทำธุระที่แถวเรื่องถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ออกอุดรนะครับ จริงๆแล้วผมออกเลี่ยงเมืองนะครับแต่วันนี้นะครับมีเวลาเหลือนะครับก็เลยพาเพื่อนๆเข้ามาดูนะครับว่าขอนแก่น จะมีกี่ไฟแดงถึงจะหลุดออกไปได้นะครับถ้าถ้าใครหลงเข้ามานะครับ ไฟแดงที่สามแล้วนะครับนับช่วยกันนะครับ เขียวแล้วจะได้ไปไหม โอ้ยอะไรเนี่ย ไฟแดงที่สามแล้วนะครับของเราได้ไปนะครับ ได้ไปอยู่นะครับไฟแดงที่สามแล้ว ขอนแก่นก็จะมีอุโมงค์นะครับ อุโมงค์ลอดใต้ ไฟแดงนะครับ ที่เราผ่านมาเมื่อกี้ผมลืมถ่ายถ่ายไม่ทันนะครับ เป็นตลาดต้นตาลเขาว่าอย่างนี้นะครับเป็นตลาดต้นตาล ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับใครรู้คอมเมนต์บอกทีนะครับตลาดต้นตาลคือ อะไรนะครับ ความเป็นมายังไงทำไมถึงเรียกว่าตลาดต้นตาล ไฟแดงที่สี่แล้วนะครับ ไฟแดงที่สี่แล้ว บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับของ อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ก็ค่อนข้างจะจะหลายไฟแดงอยู่นะครับกว่าจะหลุดไป เขียวแล้วครับ โอ้ อื พอสมควรอยู่นะครับไฟเขียว ไฟแดงที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยแดงที่สี่แล้วนะครับ ไฟแดงที่สี่แล้ว อ่าหลุดมาฝั่งนี้ทำไมมันเงียบจังเลย ข้างหน้าไฟแดงที่ห้านะครับ ไฟแดงที่ห้าอ๋อข้างหน้าอะไรนี่ โว้เซ็นทรัลนะครับ ไฟแดงที่ห้าแล้วนะครับเรามาเจอเซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลนะครับเพื่อนๆว้าว เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ เห็นไหมครับ ข้างหน้านะครับคือเซ็นทรัลนะครับขวามือนะครับที่เป็นไฟสีแดงๆนะครับ เห็นไหมครับ เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ แยกไฟแดงที่ห้านะครับ อ้าวไฟเขียวแล้วไปต่อ เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ แถวนี้มั้งครับที่เขาเรียกว่าตลาดต้นตาลยังพอเห็นต้นตาลอยู่นะครับ ยังพอเห็นต้นตาลอยู่บ้างนะครับโอ้ เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ ว้าว ไปต่อครับ ไฟแดงที่เท่าไหร่เอ่ยเพื่อนๆ นะครับนับช่วยกันนะครับ เราก็จะมุ่งหน้านะครับ อของเราจะลอดใต้อุโมงค์นะครับจะเข้าอุโมงค์นะครับ ทางลอดนะครับลงทางลอดนะครับ พาเพื่อนๆลงอุโมงค์นะครับขอนแก่นก็มีอุโมงค์นะครับ ขอนแก่นก็มีอุโมงค์นะครับ กำลังลงอุโมงค์นะครับเพื่อนๆ ถ้าเราจะลงอุโมงค์ให้เราชิดขวานะครับมันจะมีสองช่องทางที่ลงอุโมงค์ได้นะครับ ให้ชิดขวานะครับชิดขวาเข้ามาทางสองสองช่องทางนะครับ ออกจากเซ็นทรัลมานะครับให้เราวิ่งเลนขวานะครับ มันจะมีสองช่องทางที่ลอดอุโมงค์ได้นะครับ กำลังขึ้นนะครับ กำลังขึ้นอุโมงค์ เราลอดผ่านไฟแดงที่ห้ามาแล้วนะครับเราไม่ติดไฟแดงนะครับคือเราลงอุโมงค์มาแล้วนะครับลอดผ่านมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้ว ซ้ายมือนะครับจะเป็น โรงพยาบาลราชพฤกษ์นะครับ ขอนแก่นนะครับ ขึ้นอุโมงค์มานะครับอยู่ซ้ายมือนะครับ นะ ซ้ายมือนะครับ โรงพยาบาลราชพฤกษ์ขอนแก่นนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับของ อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ทุ่มกว่านะครับถนน หลุดจากอุโมงค์มาก็ถนนค่อนข้างโล่งนะครับ ก็ ค่อนข้างโล่งอยู่นะครับจากอุโมงค์มา ไฟแดงที่ห้านะครับซ้ายมือนะครับมันจะเป็นทาง เข้านะครับ เข้าคู่ขนานนะครับ โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ เห็นลูกศรเมื่อกี้นะครับ เห็นลูกศรชี้ โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับให้ให้ชิด ด้านซ้ายนะครับให้ชิดขอบทางด้านซ้ายนะครับ โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ อ๋อข้างหน้านี้ครับ อันนี้ไฟแดงที่หกนะครับเพื่อนๆ โอ้ติดเป็นร้อยเลยนะครับ ข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นตึกสูงๆแล้วก็กำลังก่อสร้างอยู่นี่นะครับ อืม เป็นเขตโรงพยาบาลนะครับ เป็นเขตโรงพยาบาลโรงพยาบาลอะไรก็ไม่รู้นะครับ ใครที่อยู่ละแวกนี้นะครับอยู่แถวขอนแก่นนะครับ ก็บอกทีนะครับอธิบายให้ทีนะครับใครที่รู้นะครับ คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ แต่คงไม่ใช่โรงพยาบาลศรีนครินทร์หรือยังไงหรือว่ามันเป็นเป็นเป็นเขต เดียวกันนะครับเป็นเขตเดียวกันกับศรีนครินทร์ไหมนะครับแต่ศรีนครินทร์นี่อยู่อยู่ข้างหน้านะครับผมเคยเข้ามาอยู่นะครับพอดีอ่าตอนนั้นพา พาลูกมาหาหมอนะครับ ที่ โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น โรงพยาบาลหรือเป็น อะไร นะครับ ถามว่าใหญ่ไหมใหญ่มากนะครับไฟแดงตอนนี้ก็อยู่ที่ เท่าไหร่วะ โอ้มองไม่เห็นหรอก มองด้วยตาเปล่า สิบเก้าแปด แล้วก็ไปต่อนะครับ เขียวแล้ว ไฟแดงที่หกนะครับ ผมจะพยายามอ่านนะครับว่ามันเป็นมันมันมันเป็นอะไรนะครับ เป็นโรงพยาบาลอะไร นะครับหรือว่าเป็นมหาวิทยาลัย นะครับ อย่าลืมนะครับศรีนครินทร์เข้าช่องซ้ายคู่ขนานนะครับ อ๋อมันเป็นศูนย์หัวใจนะครับ สิริกิติ์นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเพื่อนๆศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อ๋อข้างหน้าก็จะเป็นสะพานลอยนะครับก็จะทำไฟเป็นรูปไดโนเสาร์นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ โอ้สวยมากสวยมาก ซ้ายมือนะครับเพื่อนๆ นะฮะ ซ้ายมือคือโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ ใหญ่มากนะครับ ไฟแดงที่หกแล้วนะครับเราออกมานะครับเราผ่านหน้าโรงพยาบาล ศรีนครินทร์นะครับแล้วก็ ศูนย์หัวใจนะครับ สิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ออกมาแล้วนะครับข้างหน้านี้ก็เป็นไฟแดงที่เจ็ด นะครับ ไฟแดงที่เจ็ดนะครับ ไฟแดงนี้ บางคนก็ก็เรียกหน้ามอนะครับไฟแดงไฟแดงหน้ามอ นะครับไฟแดงมอขอไฟแดงหน้ามอขอบ้างนะครับ คือมันสามารถเลี้ยวเข้าไปนะครับรถวิ่งผ่านรถวิ่งเข้าไปใน ในเขตมหาวิทยาลัยนะครับขอนแก่นได้นะครับ ซ้ายมือนะครับถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะครับอันนี้คือผมตรงไปนะครับ ซ้ายมือมันจะเป็นประตูนะครับ เนี่ย ประตูนี้นะครับเนี่ยมหาวิทยมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ข้างในนู่นนะครับแต่ของเราจะตรงไปนะครับ ผมจะตรงไปไฟแดงที่เจ็ดแล้วนะครับ ออกไฟแดงมานะครับมุ่งหน้า มุ่งหน้าอุดรนะครับ มุ่งหน้าอุดรธานีนะครับ ไฟแดงที่เจ็ดแล้วนะครับ ใครที่หลุดเข้ามานะครับระวังด้วยนะครับ มันจะมีกล้องจับความเร็วนะครับทุกๆสะพานลอยนะครับสะพานข้ามนะครับ มันจะมีกล้องนะครับแล้วจะมีความเร็วระบุไว้นะครับหกสิบ แปดสิบอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ให้ระวังด้วยนะครับระวังในเรื่องของความเร็วด้วยนะครับ หลุดไฟแดงที่เจ็ดมาแล้วก็โล่งเลยนะครับยาวมาเลยครับ หลุดหน้ามอออกมานะครับก็โล่งเลยครับข้างหน้าจะเป็นปตทนะครับใครที่อยากเข้า ห้องน้ำนะครับหลุดไฟแดงที่เจ็ดมามีปั๊มปตทกับโลตัสอยู่นะครับ มีปตทกับโลตัสอยู่นะครับเพื่อนๆที่ผ่านมานะครับ อยากเข้าห้องน้ำ นะครับหลุดไฟแดงที่เจ็ดมาหลุดไฟแดงหน้ามอมานะครับ ให้เข้าคู่ขนานนะครับ ให้เข้าคู่ขนานนะครับจะมีปั๊มปตทนะครับ เนี่ยครับ ทางรอบ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมีกล้องนะครับ มีกล้องทุกๆสะพานข้ามนะครับ ให้ระวังด้วยนะครับในเรื่องของความเร็วนะครับ ถ้าใครหลุดเข้ามานะครับ หรือไม่อยากออกเลี่ยงเมืองจะไปอุดรถ้ามาจากกรุงเทพมาจากนครราชสีมานะครับ ไม่อยากใช้เส้นทาง เลี่ยงเมืองนะครับหรือ ขับตรงเข้ามาเลยนะครับมีอยู่เจ็ดไฟแดงนะครับ ไฟแดงแรกก่อนถึงแยกเข้าบขสสามนะครับจนถึงไฟแดงหน้ามขนะครับ เจ็ดไฟแดงนะครับ ครับผมครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามา ร่วมรับชมนะครับเข้ามา เที่ยวเมืองขอนแก่นยามค่ำคืนกับช่องของเรานะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับ ชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจนะครับแล้วก็ ในการทำคลิปนะครับ ให้ท่านผู้ชมให้เพื่อนๆนะครับได้ติดตามได้รับชมกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ